เมื่อยทั้งเหม็น
<laughs> ทั้งเมยทั้งเหม็นครับงานนี้ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
จ้า
สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับเมื่อนี้ก็จะมาต่อน้ำนะครับ ระบบน้ำเขา ต้นบักนาวนะครับ พี่น้องแล้วก็ จะมาแต่งกิ่งบักนาวแล้วก็เก็บกวาดนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะบ่ได้ท่ากาวนะครับ พี่น้องเนื่องจากว่า เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะตอนนี้สูบสูบจากบ่อโดยตรงไป ไปรดน้ำก่อนนะครับ ครับต้นบักนาวกับ สาวเขียวกับตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้ดูดีจักหน่อย ปาดบักนาวครับพี่น้อง บ่เอาก็เสียดายเด้อครับพี่น้องครับ เนื่องจาก บักนาวก็ดีๆเนาะครับเนาะ เอาไว้ก่อนครับ เพื่อมีโอกาสได้ขายได้เนาะครับเนาะ ครับท่อน้ำก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ พี่น้องอันนี้ครับ ผมก็จะ เปิดน้ำมากกับน้ำมันจะออกตรงนี้แหละครับ แต่เดี๋ยวจะมาต่อกันอีกเทื่อนึงครับ โอเคครับตัวที่สองครับพี่น้องครับ ตัวที่สองครับสำเร็จครับผม ครับแล้วตัวที่สองแล้วกับแม่บ้านเพิ่นเอื้อนมานะครับพี่น้องเพิ่นว่าน้ำ น้ำมันมีออกหมองนี้ครับ ผมก็จะต่อหมองนี้เลยครับพี่น้องครับ โอ้ขยันเถอะเนาะเดี๋ยว ขยันเถอะเนาะนี่เนาะ
ที่หนูขยันก็เพราะหนูหิวข้าว
<laughs>
จะได้เสร็จไวๆจะได้ไปกิน
หนูหิวเขาวจะได้ซิดไว้ๆเอาหิวเขาวก็ไปกินก่อน
ตรงนี้ว่ากิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาไป เดี๋ยวแล้วตัวแล้วตัวที่สามเดี๋ยวไปพักก่อนโอเคบ่ พักกินเขาวก่อนเนาะ อ่าครับครับ ครับผมโอ้ส่งขยันคือบ่ใส่หมวกเนี่ย
ไม่เป็นนางจ้า
อ่าบ่เป็นหยังจ้าเพิ่นว่าโอ้เอา
ใส่กับห้อน
ใส่กะฮ้อนบ่ใส่กะฮ้อนเพิ่นว่าเอา บ่ย่านดำดีครับ
พย่านจ้า
เอาเฮ็ดไปได้อล่ะเด้อเฮ็ดซอยแม่ล่ะ
โอ้เพื่ออะไร พอมันสิคะอันแม่สิคำเก็บขึ้นแล้ว
แค่ตดหมาได้พอ เหม็นได้
เครือตดหมาเด้อ
ทั้งเมื่อยทั้งเหม็น
<laughs> ทั้งเมยทั้งเหม็นครับงานนี้ครับ เครือตดหมาเป็นอย่างไรโอปอ
เหม็นค่ะจ้า
มีดมาหนูมีดมาปาดนะ พ่อไปยัง
อืมครับผม
ตอนนี้รบรบให้โชค
นะ
หน้าค่ะ
โอ้บักนาวโดครับแม่บ้านแจ้งข่าวมาว่าจังซั่น
ตอนนี้รบมากเลย
ครับ ครับผมต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พันเทปนี่ก็ต้องพันแบบนี้เด้อพี่น้อง ถ้าบ่พันแบบนี้ก็มันจะผิดทางครับพี่น้อง บางคนเพิ่นก็พันผิดทางเด้อ ครับผมวันนี้ก็จะ ท่ากาวไปเลยครับบัดนี้ เพราะว่า ล่องมึงตัวแรกแล้วครับก็บ่มีปัญหาหยังครับ ทากาวไปเลย โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆครับ ใส่ของงอ
ของกินอะไร
อีกจากต้นสองต้นเนาะ ครับก็จะตัดตรงต่ำๆออกครับ ผักเน่ากระดกอยู่ครับพี่น้องก็เดี๋ยวเสร็จงานก็จะเก็บน่าจะได้หลายโลอยู่ครับเบิ่งทรง สิบ่หาหกโลมันบ่เนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ บักเน่าไหลเมล็ดไหลน้ำครับ ครับนี่ครับก็ประกอบไปเลยครับพี่น้องเนื่องจากรู้แล้วนะครับ ว่าต้องเฮ็ดประมาณใดนะครับ ก็ประกอบไปเลยแล้วก็พร้อมจะเอาไปใส่นะครับ พี่น้อง ครับงานมื้อนี้ก็ งานท่อน้ำก็ยากหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าต้องขุดหานี่ครับ เป็นท่อแตกเก่านะครับ นะครับต้องปิดหมองนี้พร้อม ต้องปิดหมองนี้พร้อมครับแล้วก็ ต้องมาต่อหมองนี้ครับ แต่ค่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เป็นได้ลาเมื่อยบ่เมื่อนี่
เมื่อยจ้า
หา
เมื่อยจ้า
หาหาหน้ามา <laughs> หดเอา ซอยดีครับ ซอยดีอยู่ซอยงานดีอยู่
เมื่อกี้หนูย่าน
ทำการปิดเลยนะครับพี่น้องเลย ถ้าจะสมแซมหรือต่อเติมยังก็คือว่าค่อยมา เฮ็ดใหม่นะครับพี่น้อง ตอนนี้มีโครงการอยู่ครับ อ่านี่ครับพี่น้อง เรียบร้อย ครับครับเชี่ยวๆออกครับพี่น้อง โอ้คือได้กันนะครับ เขาว่าน้อนี่เนาะเอาไปรับไหมล่ะ ระวังทิ่มใส่ขาเจ้าของเด้อตอนเอาลง โอ้แต่งตัวเท่เลยครับพุ่นน่ะรองเท้าคัก เมื่อยกับพักเด้อกินน้ำก่อน ไปเรื่อยๆครับ เมืองแล้วก็มีรูปร่างแน่แล้วครับเป็นต้นบักนาวนะครับเนี่ยครับก็เป็นแถวนะครับ ถ้าต่อน้ำได้ทุกอันนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง สุดท้ายแล้วนะครับ เสร็จนี่ก็เดี๋ยวจะไปพักก่อนครับพี่น้อง คำคำค่อยสิมาเก็บกวาดนะครับตอนนี้ก็แล้วแล้วนะครับ เก็บกวาดเคลียร์พื้นที่นะครับพี่น้อง ครับก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เฮ็ดบ่ยากดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับโอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับผม ค่อยๆ เฮ็ดไปแล้วครับ มาเลยครับพี่น้องโอ้บางหน้าหลายครับ อ่ะโอ้ปอเก็บใส่ ว่างค่อยๆว่างค่อยๆครับพี่น้องบางหน้าหลายครับ จะเสียวไปจังไดเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัวนี้บักบักนาวหลายบ่อึด บ่เอาก็เสียดายครับพี่น้อง มันบ่โอปอ เอาไปขั้นบ่ ฮะ ขั้นน้ำได้บ่
ได้จ้า
บ่ดังๆนี่
ได้จ้า
ครับผมเบิดเบิดพลังงานแล้วครับคำแล้ว ครับก็หลายอยู่ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาเบิดมือครับตั้งแต่เที่ยงครับ แล้วก็กลับไปกินข้าว รอบหนึ่งช่วง สี่โมงนะครับแล้วก็มาใหม่ ห้าโมงครึ่งครับตอนนี้ก็มืดแล้ว ก็ เก็บบักนาวครับพี่น้องที่ตัดแล้วก็ล่วงนะครับ ครับบักนาวไล่เมล็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ บักนาวไล่เมล็ดครับ ครับตอนนี้ก็เลี้ยวแล้วครับพี่น้องครับ จะทดสอบน้ำนะครับ ท่านี่ก็เบิดแห้งขึ้นกันแล้วครับพี่น้อง อ่าโอปอเมื่อยบ่จ้า
เมื่อยจ้า
อดเอานอ สู้ๆบ่สู้ๆบ่ สู้ๆเฮ็ดจังไหน <laughs> อ่าครับผม แต่แม่บ้านกับเมื่อยคือกันนะครับ ตัดไม้แล้วก็ ทำความสะอาดมาไว้ตรงกลางนะครับ พี่น้อง ก็เอาไว้กิ่งแห้งนะครับ น้ำก็ไหลดีอยู่ครับพี่น้องครับ ก็เมื่อนี้ก็ซ่าตรงที่ตรงมาหานี่ครับ ที่เป็นท่อแตกครับพี่น้อง ตรงมาปิด พร้อมนะครับ ครับก็น้ำแห้งดีครับผม ก็ถือว่า ผมมาปลูกได้เต็มพื้นที่ก็น้ำกับพ่ออยู่แล้วนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้กับบ่ท่านได้มัดเนาะครับเนาะ ครับโอ้น้ำแห้งดีครับพี่น้อง ครับก็ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ทำความสะอาดนะครับ ต้นมะนาว
มะนาวก็เหลืออยู่แปดต้นนะ
ครับเหลืออยู่แปดต้นครับมะนาวนะครับ นะครับก็เป็นตะเบิ้งกว่าเก่านะครับ พี่น้อง ก็สว่างสว่างจักหน่อยเนี่ย ตัดกิ่งแต่งกิ่งออกนะครับ แล้วก็ต่อน้ำเพื่อนก็ได้น้ำแล้วนะครับ โอ้นักวิ่งร้อยเมตรประจำโรงเรียนครับพี่น้อง
เพิ่นอยากหุ่นดีเพิ่นเพิ่นอยากลดหุ่น
ไปแล้วครับไปแล้วครับ เพื่อนอยากลดหุ่น <laughs> ลดหุ่นย่างกินไรนะครับ กินไรโพดโพนะครับพี่น้อง ครับเก็บอุปกรณ์ครับพี่น้องครับกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ เก็บอุปกรณ์ครับพี่น้องครับ ทำพอดีครับมาตั้งแต่เที่ยงนะครับพี่น้อง ก็เปิดให้เพื่อนดนๆจังหน่อยนะครับบ่ได้น้ำดนแล้ว น้ำแห้งดีครับ อาโอปอปิดน้ำเลยครับ ปิดน้ำเลย ถอดปลั๊กด้วยนะ ถอดปลั๊กพร้อมครับ ครับกับงานต่อไปก็เดี๋ยว อาจะมาจัดการก่อไผ่นะครับพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ดไปมือละน้อยครับ <laughs> อ่าครับผมจะได้สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับเนาะพ่อกับแม่ที่รับชมอยู่ทางบ้าน ครับผม อ่ามา ครับในมือนี้กับเบิดมือครับเหงื่อแตก สู่คนนะครับนี่ก็เมื่อยหนักคือกัน
เมื่อย เมื่อยแย่เลย
ครับนี่ก็ นี่ก็ได้ได้เวียกอยู่ได้ย้อนอยู่ ผมเปียกเลย <laughs> ครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เกษตรก็ ผมก็ว่าเฮ็ดบ่ง่ายนะครับก็ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วครับ พี่น้องแต่ละมือเนาะครับเนาะก็บ่ได้เร่งเวลาหยังครับ ครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับพี่น้องก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยครับนอกบัดนี้เนาะ
โอ้ย
ปานพ่อนุ่มอุบลแท้
นั่นล่ะ โอนโอนไป
<laughs> สวัสดีคือพ่อนุ่มอุบลลุยอีสานแท้ อ่าสวัสดีจ้า ครับอยู่ไปครับพี่น้องกลับบ้านครับ